สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยสิคะคุณสวย
สวัสดีค่ะ เอ็ม จี เอ็น เอ็น ศูนย์หก แอลมอน ธรรชนก แก้วเก้าศิริ
โอ้เรียกว่าเสียงใส เรียกยอดได้เลยเพราะว่าได้ข่าวว่าวันแรกตำแหน่งมาแล้วติดอะไรคะรางวัลพิเศษ
ก็เป็น Queen of the Day นะคะ
เรียกว่ามางานปังตั้งแต่วันแรกที่เข้ากองเลยเนาะ ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างเข้ากองมาแล้วสองวัน
ก็รู้สึกว่ามีความสัมพันธ์กับเพื่อนๆที่ เหมือนเรียกว่าเรากระชับมิตรกันมากขึ้น เราสนิทกันมากขึ้น เราได้แบบแลกเปลี่ยนความคิดกัน ก็รุ่นพี่ก็แนะนำหนูเป็นอย่างดีเลย ก็ขอบคุณพี่ๆมากนะคะ ที่ดูแลที่เอ็นดูหนู แล้วก็ สนุกมากๆ เพื่อนๆคือ enjoy energy แบบ boost boost เวอร์
เออเรียกว่าอยู่กองนี้ได้มีความสุขใช่ไหมสนุก
ค่ะ สนุกค่ะ
เพราะคุณพ่อคุณแม่ทีดีดีมาก
ดีมากค่ะ
อ่าอยากให้เรียกแฟนคลับหน่อยเพราะว่าเราจะมีรอบตัดสินในรอบวันที่ สิบแปดพฤศจิกายน เรียกเลยค่ะ
ค่ะ ก็ฝากทุกๆคนไว้ด้วยนะคะ วันที่ สิบแปด ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ ก็เรามาเจอกันได้วัน final ฝากทุกๆคนมาดูมิสแกรนด์ นครปฐมหนองบัวลำภู ฝาก พี่ๆน้องๆเพื่อนๆเชียร์ เอ่อทีมพ่อโฟกัสและ แม่โทนด้วยนะคะ
แล้วก็ฝากเชียร์น้องแอลมอนหมายเลข
เอ็ม จี เอ็น เอ็น ศูนย์หก แอลมอน ธรรชนก แก้วเก้าศิริ
เออขอบคุณค่ะ